เรียนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ค่าย สรรพสิทธิประสงค์ จำกัด ตลอดระยะเวลา 3 ปี ที่สมาชิกสหกรณ์ ได้มอบหมายให้กระผม มาเป็นประธานกรรมการดำเนินการ และจากการมีส่วนร่วม ของทุกภาคส่วน ทั้งคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการ และสมาชิกทุกท่าน ทำให้การบริหารจัดการสหกรณ์ มีความมั่นคง และเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับ ถึงแม้สภาพแวดล้อมภายนอกสหกรณ์ ที่เป็นปัญหาและท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านเศรษฐกิจ ความเปลี่ยนแปลงของนโยบายภาครัฐ และสงครามชายแดนไทยกัมพูชา แต่การดำเนินงาน ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก็เพราะคณะกรรมการ ทุกชุดที่ผ่านมา ใช้หลักการบริหารแบบเชิงรุก หรือ Proactive โดยวิเคราะห์แนวโน้มความเปลี่ยนแปลง วางแผนกลยุทธ์ บริหารความเสี่ยง ลงมือปฏิบัติปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และสร้างความร่วมมือในทุกระดับ ทำให้สหกรณ์ของเรา ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และมีผลสัมฤทธิ์ที่ดี จนทำให้เกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด กล่าวคือ จากผลของการใช้แผนกลยุทธ์ ฉบับที่ 1 ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2566 มาเป็นแนวทางในการพัฒนาสหกรณ์ ทำให้สหกรณ์ของเรา ได้รับการประเมิน จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ให้เป็นสหกรณ์ดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทสหกรณ์ออมทรัพย์ ปัจจุบันอยู่ในช่วงการใช้แผนกลยุทธ์ ฉบับที่ 2 ปีพุทธศักราช 2567 ถึง 2570 หากเป็นไปได้ ในปี 2570 ทุกภาคส่วนของสหกรณ์ จะช่วยกันผลักดันสหกรณ์ของเรา ให้เป็นสหกรณ์ดีเด่นระดับชาติ ประเภทสหกรณ์ออมทรัพย์ต่อไป ความเป็นสหกรณ์ดีเด่น จะเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกทุกคน เพราะสมาชิก เป็นเจ้าของสหกรณ์โดยแท้ เกิดการบริหารจัดการสหกรณ์ อย่างเข้มแข็ง และมีสมรรถนะสูง ไร้การทุจริต บริการสมาชิกด้วยความฉับไว จนเกิดความพึงพอใจ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี สำหรับผลการดำเนินงาน ปี 2568 ภายใต้การบริหารงาน ของคณะกรรมการชุดที่ 39 สหกรณ์ ได้ดำเนินการ ตามแผนกลยุทธ์ ฉบับที่ 2 ปีพุทธศักราช 2567 ถึง 2570 รวมทั้งสิ้น 17 โครงการ ทุกโครงการ สำเร็จตามเป้าหมาย โดยรวมเฉลี่ยร้อยละ 90 ทางด้านความมั่นคง ด้านการเงิน ปี 2568 สหกรณ์ มีผลกำไรสุทธิ 53 ล้านบาท เพิ่มจากปีที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละ 1.86 ปันผลร้อยละ 5.3 และเฉลี่ยคืน ร้อยละ 17 รายละเอียดอื่นๆ ตามเอกสารรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 ที่แจกให้กับสมาชิก ที่มาร่วมประชุม ในครั้งนี้แล้ว ในโอกาสที่มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 ผมขอขอบคุณ สมาชิกทุกท่าน คณะกรรมการ ที่ปรึกษา ผู้ตรวจสอบกิจการ ผู้จัดการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี และสำนักงานตรวจบัญชีอุบลราชธานี ที่ทุกท่าน มีส่วนร่วม ในการดำเนินงาน ให้สหกรณ์ มีความมั่นคงเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ของมวลสมาชิกตลอดไป
สหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จำกัด จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2530 โดยมีพลตรีบุญเปรียบเกิดชูชื่น เป็นประธานคณะกรรมการคนแรก และมีพันโทสวัสดิ์ชัยสารเป็นผู้จัดการคนแรก ปัจจุบันดำเนินกิจการมาเป็นปีที่ 38 มีพลตรีอัครพลมูลประดับเป็นประธานกรรมการ และมีพันเอกพลป้อมพิทักษ์เป็นผู้จัดการ คณะกรรมการดำเนินการ 15 คน ผู้ตรวจสอบกิจการ 2 คน ที่ปรึกษา 3 คน เจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการ 13 คน และสมาชิกจำนวน 2,826 คน ผลการดำเนินงานด้านการเงินปี 2568 มีรายละเอียดดังนี้ เปรียบเทียบผล การดำเนินงานทางด้านการเงินระหว่างปี 2567 และ 2568 จากตารางจอภาพ ทุนเรือนหุ้น ทุนสำรอง เงินให้กู้ เงินชำระคืน เงินให้กู้คงเหลือ และกำไรสุทธิของปี 2568 มีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นจากปี 2567 ในส่วนเงินรับฝากมีสัดส่วนที่ลดลงจากปี 2567 ทุนสาธารณประโยชน์ มอบเป็นทุนการศึกษา 684,000 บาท และจัดสรรเพื่อเป็นสวัสดิการแก่สมาชิกและสาธารณประโยชน์อื่นๆ 1,574,300 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,258,300 บาท โดยแบ่งออกเป็นจากทุนเพื่อสวัสดิการ 2,103,400 บาท และจากทุนสาธารณประโยชน์ 154,900 บาท ความมั่นคงของสหกรณ์ ณ วันที่ 30 กันยายน 2568 สหกรณ์มีสินทรัพย์มากกว่าหนี้สิน 726,017,312 บาท 51 สตางค์ แสดงได้ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จำกัด มีความมั่นคงทางการเงินอยู่ในระดับที่ดี ผลการปฏิบัติงานโครงการตามแผนกลยุทธ์ฉบับที่ 2 1. โครงการที่ดำเนินงานเป็นประจำทุกปี โครงการประเมินผลการควบคุมภายใน เพื่อป้องกันการทุจริต บุคลากรได้ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ โดยทำการประเมินหลังสิ้นปีทางบัญชี ภายใน 90 วัน ผลการประเมินการควบคุมภายใน อยู่ในเกณฑ์ดีเด่น คิดเป็นร้อยละ 97.20 โครงการอบรมให้ความรู้ เรื่องการเงิน การบัญชี การบริหารจัดการ และธรรมาภิบาล เพื่อให้บุคลากรปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส และมีธรรมาภิบาล โดยเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2568 จัดให้มีการบรรยายเสริมสร้างความรู้ มีผู้เข้ารับการอบรม 38 คน ความพึงพอใจอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 90 โครงการสำรวจความพึงพอใจของสมาชิกที่มาใช้บริการ เพื่อสำรวจความพึงพอใจสมาชิกที่มาใช้บริการ และนำความบกพร่องไปปรับปรุงการบริการให้ดียิ่งขึ้น ผลสำเร็จตามตัวชี้วัดของโครงการ ระดับความพึงพอใจของสมาชิกที่มาใช้บริการอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ค่าเฉลี่ย 4.41 โครงการสหกรณ์สัญจร เพื่อรับทราบปัญหาและรับสมาชิกใหม่ ผลสำเร็จตามตัวชี้วัดของโครงการ ได้รับสมาชิกใหม่เฉลี่ยทั้งปี 97 คน 2. โครงการเสริมสร้างประสิทธิภาพของสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็งและมีสมรรถนะสูง โครงการประเมินความเข้มแข็งสหกรณ์เพื่อจัดทำคู่มือและประเมินความเข้มแข็งตนเองในขั้นต้น โดยในเดือนกันยายน 2568 จัดทำคู่มือเกณฑ์ประเมินความเข้มแข็งของสหกรณ์และ 24 ตุลาคม 2568 ทำการประเมินขั้นต้น ผลสำเร็จตามตัวชี้วัดได้คู่มือและผลการประเมินความเข้มแข็งร้อยละ 97 ควบคู่กับการดำเนินโครงการประเมินคุณภาพการบริหารจัดการสหกรณ์ CQA ธรรมาภิบาล และความเข้มแข็งสหกรณ์ โดยมีผลการประเมิน CQA ร้อยละ 95.35 ธรรมาภิบาลร้อยละ 98 และความเข้มแข็งสหกรณ์ร้อยละ 97 3. โครงการพัฒนา ICT เพื่อเสริมสร้างสหกรณ์ให้เป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูง โครงการนำระบบดิจิทัลเทคโนโลยีมาใช้ในการบริการสมาชิก เพื่อจะทำแอปพลิเคชัน เงินให้กู้ฉุกเฉิน และประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์ทำให้สมาชิกเกิดความสะดวก และประหยัดค่าใช้จ่ายทางธุรการ โดยเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 คณะกรรมการไปศึกษาดูงานที่สหกรณ์ออมทรัพย์ในจังหวัดอุบลราชธานี และเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ตัวแทนผู้ดำเนินการสร้างแอปพลิเคชันมาประชุมชี้แจง สุดท้ายเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2568 คณะกรรมการ ICT ตกลงใจเลือกผู้ประกอบการจัดทำแอปพลิเคชัน โครงการนี้ทำต่อเนื่อง 2 ปี คือปี 2568 จัดทำฐานข้อมูลสมาชิก และปี 2569 ปรับปรุงฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และทดสอบการใช้แอปพลิเคชัน โดยเดือนเมษายน 2569 พร้อมให้บริการสมาชิก โครงการพัฒนาบุคลากร และโครงสร้างฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ โดยเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2568 สหกรณ์จัดให้มีการอบรมให้ความรู้ และจัดให้มีการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเวิร์กช็อป ผลการดำเนินการมีคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการ และสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมอบรม 36 คน และได้แนวทางการพัฒนาบุคลากร และโครงสร้าง ICT อย่างเป็นรูปธรรม 4. รางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2568 วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ปรึกษาและผู้จัดการเป็นตัวแทนร่วมงานวันสหกรณ์แห่งชาติที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน ในงานนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จำกัด ได้รับโล่สหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 5. โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกตามหลักการสหกรณ์และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิกเป็นเป้าหมายสูงสุดที่สหกรณ์จะดำเนินการให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีให้ได้ โดยในวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 สหกรณ์ได้จัดให้มีการบรรยายพิเศษ การวางแผนทางการเงิน และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยวิทยากรจากสำนักงานตรวจบัญชีอุบลราชธานี หลังจากนั้นสมาชิกทั้ง 50 คนได้ไปดูงานที่ศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 22 ในช่วงบ่ายไปเยี่ยมบ้านสมาชิกที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้อย่างได้ผล ผลการปฏิบัติสมาชิกที่มาดูงานเกิดความพึงพอใจอยู่ในเกณฑ์มากที่สุด
สวัสดีค่ะพี่ออย
สวัสดีค่ะน้องเอ
วันนี้พี่ออยมาทำอะไรคะ
วันนี้พี่ออยอยากมาเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของสหกรณ์ค่ะ
ไปค่ะเอพาไปชม
ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้น้องเปิ้ลนะคะ น้องเปิ้ลจะทำหน้าที่เป็นศูนย์ประสานงานสมาคมฌาปนกิจ
อ๋อ
แล้วก็บริษัทประกันค่ะ แล้วก็พี่เอมนะคะ พี่เอมจะทำหน้าที่ให้บริการทางด้านสินเชื่อนะคะ ค่ะ โอเค แล้วก็อันนี้น้องเปลค่ะ น้องเปลให้บริการทางด้านสินเชื่อเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นทางด้านฝ่ายการเงินค่ะ นี่การเงินนะคะ อันนี้พี่ทรงเกียรติค่ะ ให้บริการทางด้านฝ่ายการเงิน แล้วก็พี่บุ๋มค่ะ ให้บริการทางด้านฝ่ายการเงินค่ะ เป็นหัวหน้าการเงินค่ะ แล้วก็พี่กุ้งนะคะ ให้บริการทางด้านฝ่ายเร่งรัดหนี้สินค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ เป็นไงคะ เป็นสหกรณ์ที่สวยและน่าทำงานมากเลยค่ะน้องเอ
ไปค่ะเอพาไปชมการอบรมด้านบนนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สหกรณ์ของเรามีเป้าหมายพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก โดยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้เพื่อการดำรงชีวิตที่ดีค่ะ
วันนี้ได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักการสหกรณ์และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับสมาชิก โดยมีพันเอกชัยพัฒน์เงินดีเจริญ รองประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จำกัด เป็นประธานในการเปิดพิธีการอบรมในวันนี้ค่ะ
น้องเอคะแล้ววันนี้สมาชิกเยอะไหมคะ แล้วก็วิทยากรมาจากไหนคะน้องเอ
วิทยากรของเราวันนี้นะคะ คือคุณพิมพันธ์ขำคมค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการการตรวจสอบบัญชีชำนาญการพิเศษ ท่านมาจากสำนักงานตรวจบัญชีจังหวัดอุบลราชธานีกำลังบรรยายเรื่องควรวางแผนการเงินและเศรษฐกิจพอเพียงให้กับสมาชิกประมาณ 50 คนค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากนี้นะคะสมาชิกจะไปดูงานที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของมณฑลทหารบกที่ 22 ค่ะ เดี๋ยวเอ๊พาไปชมค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โน้ต
สวัสดีค่ะ
พี่โน้ตค่ะ พันโทหญิงกิติกาพลทันผู้จัดการศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 22 ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็พี่นุชยินดีต้อนรับนะคะคณะสหกรณ์มณฑลทหารบกที่ 22 ทุกท่านนะคะในการที่จะเยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเรานะคะซึ่งวันนี้ทุกท่านจะได้ รับชม วิดีทัศน์นะคะภายในนิทรรศการศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 รวมทั้งมี แปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ให้ทุกท่านได้รับทราบนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
กิจกรรมต่อไปนะคะ จะพาไปชมบ้านร้อยตรีเฉลิมค่ะ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายของเราที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
พี่ออยเอขอแนะนำให้รู้จักคุณพ่อเฉลิมพลโชติบุตรนะคะ เป็นสมาชิกสหกรณ์ของเราแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วยค่ะ
ครับยินดีต้อนรับสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านครับที่ได้มาเยี่ยมชม บ้านของกับผมครับผม พื้นที่ทั้งหมดฝั่งทางนี้ก็ประมาณ5ไร่ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามที่ใช้ปลูกข้าวก็2ไร่ ครับแล้วก็มีการปลูกไม้ผลอยู่ด้านหลัง
แล้วผลผลิตที่พ่อได้นี่เอาไปจำหน่าย
ผลผลิต ตอนแรกนี่ ยังไม่ได้เอาไปจำหน่ายครับเพราะต้อง เอาไว้ใช้ในครอบครัวเพื่อลดรายจ่าย
ทำมากี่ปีแล้ว
ก็ทำมาตั้งแต่เป็น10 ปีแล้ว10ตั้งแต่ปี 47 47 ก็
แนวคิดนี้เริ่ม
ค่อยๆทำเรื่อยๆตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวครับ
รายได้จากการขายนี่ได้เยอะไหมคะพ่อ
รายได้จากการขายตอนนี้ กำลังเลี้ยงตัวเองโดยเราไม่ต้องออกทุนมากครับผม เลี้ยงตัวเองเช่น ผลผลิตที่เราไปขายมาแล้วก็มาซื้อเช่นสัตว์มาซื้ออาหารให้เขา แล้วเราก็บริโภคส่วนหนึ่ง ไม่ต้องไปซื้อตลาดลดรายจ่าย เพราะว่าที่สังเกตดูตัวเองนี่ จะเบาใจขึ้นในการใช้จ่าย ครับ ทำให้ไม่เดือดร้อน
พี่เปิ้ลเป็นยังไงบ้างคะมาดูงานในวันนี้
อ๋อวันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การออม การเก็บเงิน แล้วก็มาเรียนรู้การเกษตรนะคะการเกษตรการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้ค่ะ
โอเคค่ะ พี่โจเป็นไงบ้างคะวันนี้มาดูงาน
ครับก็อันดับแรกเลยก็เราได้ไป อบรมนะครับ ฟังเกี่ยวกับเรื่องการออม การใช้เงิน การประหยัดนะครับ ลด ค่าใช้จ่ายนะครับ เพิ่มรายได้นะครับ ก็ได้ไปดูงานที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ที่มณฑลฐานบกที่ 22 ของเรานะครับ ก็เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะครับ ประวัติความเป็นมาของ เสด็จพ่อร.9แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นการดูงานพื้นที่จริงนะครับ ของ สมาชิกที่เกษียณมาแล้ว แล้วท่านได้นำปรัชญานะครับเศรษฐกิจพอเพียงและความรู้เนี่ยมาปรับใช้ในพื้นที่จริงก็หลักครับขอบคุณครับ
นะคะพี่ออยเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นเป้าหมายสูงสุดของการดำเนินงานของสหกรณ์เลยค่ะ
ค่ะ พี่ต้องขอขอบคุณน้องเอมากเลยนะคะ ในวันนี้ที่พามาดูกิจกรรมดีนะคะ เพื่อให้บริการสมาชิกต่อไปค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มุ่งมั่นพัฒนาสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็ง และเป็นองค์กรสมรรถนะสูง บริการสมาชิกด้วยความฉับไว โปร่งใส พึงพอใจ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี